สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพร้อมพันธ์ กุลภาครับวันนี้แหมรู้สึกว่าจะเป็นบุญเหลือเกินครับที่มีโอกาสได้มาดูโบสถ์อันสวยงามของวัดพุทธนิมิตรสวยงามจริงๆครับอยากรู้จริงๆว่าประวัติความมาเป็นมาอย่างไรนะครับผมต้องไปกราบนมัสการเจ้าวาดนะเพราะว่าท่านสร้างมากับมือนะฮะข่าวว่าอย่างนั้นเดี๋ยวไปถามท่านก่อนที่จะไปชมว่ามีที่ไหนบ้างที่มันเป็นจุดเด่นของโบสถ์ตรงนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับพูดปั๊บเห็นเลยครับถือว่าวันนี้ผมมีบุญมากๆครับที่มีโอกาสได้พบท่านครับนมัสการครับผม
อนุโมทนาสาธุเจริญพร
พระอาจารย์ชื่อ
ชื่อพระอาจารย์สุพิษรัตนโชโตซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดพุทธนิมิตร บ้านหนองเทาตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ครับตอนแรกได้ยินชื่อว่าท่านสร้างโบสถ์สวยงามคิดว่าจะอายุมากแล้วยังหนุ่มๆครับท่านครับพระอาจารย์อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
อายุ45ปีคุณโยม
45 ปี
45ปี
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยเขาบอกว่าเอ๊ะโบสถ์หลังนี้นี่มันสวยงามเหมือนกับของอาจารย์เฉลิมชัยที่วัดร่องขุ่นอะไรประมาณนั้นความ มันเกี่ยวดองกันไหมครับ
มันก็มีความเกี่ยวดองโยมก็คือปกติแล้วเนี่ยคือเราสะสมหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมจากประสบการณ์การเรียนรู้แล้วก็การได้ไปทางภาคเหนือแต่ที่หลงเสน่ห์ที่สุดก็คือไปหลงเสน่ห์ของศิลปะเชียงทอง ที่หลวงพระบาง
โอ้ครับผม
ซึ่งเป็นมรดกโลกซึ่งหลังนั้นน่ะจะดูยังไงก็อมตะพูดมาแล้วก็ขนลุก
ครับ
ทีนี้แล้วก็มาเจอศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัย
ครับ
แล้วทีนี้ก็ทางล้านนาก็เลยว่าเราอยู่อีสาน อยากจะนำศิลปะล้านนาแล้วก็ ของลาว มาผสมผสานกันแล้วอยากให้เกิดขึ้นในนครพนมนี่คือจุดประสงค์ ที่ทำมา
ครับผมเพราะฉะนั้นศิลปะที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยโบสถ์เนี่ยผสมผสานกันระหว่าง
เป็นศิลปะผสมผสานระหว่างอุโบสถเชียงทองที่หลวงพระบาง
ครับ
กับล้านนาและก็ของภาคอีสานเข้ามาด้วย ไม่ใช่ของหลวงพระบางโดยตรงไม่ใช่ ของภาคเหนือโดยตรงก็คือเป็นศิลปะผสมผสานในยุคใหม่
ครับผม อาจารย์สร้างเนี่ย
พระอาจารย์ก็ได้กำลังศรัทธาจากคณะศรัทธาญาติโยมจากหลายที่หลายแห่งซึ่งใช้ระยะเวลาก่อสร้างมาทั้งหมด9 ปีเต็มๆซึ่งสิ้นงบประมาณก็ไม่ใช่น้อยนะ
เท่าไหร่
28 ล้านบาท
ผมว่าน้อยครับ28 ล้านบาทนี่น้อยมาก
28 ล้านบาทนี่ก็คือหนึ่งในบางส่วนน่ะที่ญาติโยมได้เห็นอยู่ณตรงนี้เนี่ย พระทำเอง 80% อย่างโครงสร้างมุงหลังคาลวดลายบางอย่าง
ก็นั่นแหละสิครับ
พระทำซะส่วนมาก
ครับ
นั่นก็เลยตัดทอนงบประมาณลงมาปกติแล้วเนี่ยราคาประเมินเขา บอก35 ล้านไม่ขาดแล้วทีนี้
ครับ
ชาวบ้านเราแล้วก็คนในชุมชนในอะไรก็มาช่วยกันก็ตัดทอนงบประมาณลงมา
ครับ ครับผม
นี่ก็คือ จำนวนเงินที่ใช้ในการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้
ครับผมครับเดี๋ยวอาจารย์เราจะไปดูแนวคิด ของพระอาจารย์ว่าทำไมถึงมีรูปอะไรแตกต่างนะครับมีจุด
ได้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 
เด่นตรงไหนยังไงครับ
ได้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 
อาจารย์จะพาไปดูจุดไหนก่อนครับอันดับแรก
เราดูข้างนอกนี่ก่อนก็ได้
ครับครับผม
คือจุดนี้เนี่ยปกติเนี่ยเขาเรียกว่าคันทวยใช่ไหม
อะไรตรงไหนฮะ
เนี่ยตรงนี้คันทวย
อ๋อตรงที่เนี่ยฮะ
ทีนี้คันทวยบางที่บางแห่งเนี่ยก็จะเป็นคันทวยธรรมดาแต่ทีนี้คันทวยของเราเนี่ยจะเป็นปีวันเกิดก็คือ12นักษัตริย์ ก็คือไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไป
โอ้ครับ ฮะ
หน้าอุโบสถเนี่ยก็เป็นชวดฉลูขานเถาะไปจนถึงปีกุลปีสุด้ท้าย
โอ อันนี้หมายความว่าเป็นที่รักของคนเกิด
ใช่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 
ปีนั้นปีนี้ ถ้าจะมาไหว้จะมาขอพรก็ตรงนี้ก็ได้
เป็น ได้ได้ได้
อธิษฐานได้เลย
อธิษฐานได้เลย
ครับผมเกิดปีมะเสง
มะเสงก็คงจะด้านโน้นเพราะในตรงนี้ชวด
ครับ
ฉลูเราไล่ไปใช่ไหม
โอ้ครับผม
ไล่ไปเรื่อย
นั้นอาจารย์เดินอ้อมไปอาทีนี้มาดูอันนี้เป็นพญานาคหรือเป็นอะไรครับเนี่ยอาจารย์
ๆตรงนี้คงจะเป็นพญานาคฮะซึ่งเราเรียกว่าพญานาค
ครับผม ทำไมพญานาคหน้าตาอย่างนี้ครับ
คือที่เราทำออกมาเนี่ยคือเราไปดูหลายที่หลายแห่งแล้วใช่ไหม
ครับ
เราเห็นหลายแห่งเนี่ยจะตัวผอมๆแล้วเราคิดว่าอยากทำให้มันสมดุล
ฮะ
ดูแล้วสวยงามดีนี่คือจุดประสงค์
โอ้ครับผม
ก็จะไม่คล้ายกับที่อื่นมากนัก
เป็นแบบผสมไหมฮะอาจารย์
ก็ผสมผสานนะโยมผสมผสานใช่ใช่ใช่
ผสมผสานให้สวยงามนะฮะ ครับผมครับอ่ะลองไปดูรอบๆข้างกันครับ มีน่าสนใจครับท่านผู้ชมครับตามมาฮะ
อ่า
ครับสวยสวยมาก
นี่เราก็ไล่กันมาตั้งแต่ชวด
ครับ
ก็ฉลู
ชะลู
ชวดฉลู ขาน เถาะ มะโรงมะเสง
โอ้ครับ
อ่า
รอบโบสถ์นี่จะเป็นราศีวันเกิดเลย
ทั้ง12 ราศีใช่ใช่ใช่
12ราศีครับผม ทีนี้เห็นแล้วครับเนี่ยอันนี้เป็น
ตรงนี้ก็เป็นทางบันไดขึ้นอุโบสถอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง บางคนก็บอกมันเหมือนกิเลนบางคนก็บอกมันสิงห์ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นสัตว์ในวรรณคดีเราก็ให้ชื่อเขาว่าสิงห์ทิพย์
สิงห์ทิพย์
ใช่ถ้าเราจะปั้นสิงห์ธรรมดาใช่ไหม
ครับผม
มันก็จะไม่มีจุดที่โดดเด่นแล้วดึงใจ
ครับ
ของผู้พบเห็น เราก็เลยว่าถ้าเราปั้นสิงห์เนี่ยให้มียกเท้าให้มีตะปงตะปบ แล้วก็มีปีกมีอะไรเนี่ย
ครับ
ดูแล้วมันก็คลาสสิกสวยงามดี
ครับผมอันนี้เพื่อความสวยงาม
อ่า เพื่อความสวยงาม
ความหมายคือ
ที่จริงแล้วเนี่ยในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่ คู่กับพุทธศาสนาของเรามาอยู่แล้วแต่ว่า
ครับผม
นี่มันเป็นสัตว์จินตนาการ
ครับ
สัตว์ในวรรณคดี
ครับผมครับสวยงามฮะ
เราก็เดินมาเรื่อยๆตะวันออกตะวันออกโยมตะวันออก
อันนี้ทางทิศตะวัน ออกใช่ไหมอาจารย์ ครับผม
เราก็เดินมาเรื่อยๆเนี่ยก็ไล่มาอย่างของคุณพร้อมพันธ์
รอบโบสถ์
ก็เกิด
นะคุณพร้อมพันธ์ <laughs> ไหนไหนพระอาจารย์ ตรงไหน มา
นี่งูใหญ่นี่งูเล็ก
งูใหญ่งูเล็กดิใช่ไหมครับโอ้งูเล็กนี่เลยนะฮะโอ้ขอพรเลยครับตรงนี้
งูใหญ่งูเล็ก
ใครเกิดปีไหนก็มาขอพรตรงนั้นนะฮะ
ได้ได้ขอได้หมด
ครับผม อาจารย์ทำไมออกแบบให้มันโล่งๆอย่างนี้ครับ
ก็คือที่จริงแล้วเนี่ยที่เราทำให้มันโล่งๆน่ะข้างในน่ะ คือเวลาหน้าฝนในหน้าฝนหรือหน้าอะไรเราสามารถที่จะเวียนเทียนในอุโบสถได้
โอ้ครับผมครับออกแบบ
เดินรอบอุโบสถได้
และดูให้โล่งให้สบาย
ใช่ใช่ให้โล่ง
ไม่ร้อน
ให้สบายใจ
ครับผมอาจารย์ก็ดูหน้ามุกหน่อยครับ
หน้ามุกทางด้านนี้ก็คง
อันนี้เป็นทางด้านที่ใต้อาคารของ
ใช่ใช่ทางใต้
โบสถ์นะฮะ ครับผมอันนี้ลูกนิมิตนะฮะลูกนิมิตนะครับผม
ลูกนิมิต ลูกนิมิต
อันนี้ทำพิธีพุทธาภิเษกไปแล้ว
เสร็จไปเรียบร้อยตั้งแต่ปี57แล้วจัดหวายลูกนิมิตไป
โอ้ครับผมครับ เริ่มสร้างปีไหนพระอาจารย์
เริ่มสร้างตั้งแต่2547
โอ้ครับผมครับสวยงาม
อ่า อ่า
พระอาจารย์ครับนี่คือตัวที่เป็นลายลงมาที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเนี่ยพญานาคนี่ใช่ไหมฮะ
เขาเรียกว่าใบละกา
ใบละกา
ที่เราทำไม่เหมือนคนอื่นก็คือเราอยากจะเสริมหลายสิ่งหลายอย่างเข้าไปใช่ไหม
ครับ
คืองานอุโบสถหลังนี้ทั้งอุโบสถเป็นงาน handmade
ทำกับมือ
ทำกับมือและ
ไม่มีการเอาไปติด
ใช่เป็นงานปั้นสดงาน handmade ทั้งหลัง
อาจารย์อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยผมไม่เชื่อเนี่ย
งาน handmade ทั้งหลัง ไม่มีแม่แบบไม่มีแม่พิมพ์เป็นงานปั้นปูนสดล้วนๆใช่
นะครับลองไปดูเนี่ยผมไม่เชื่อนะเพราะว่า
ได้
ลายนี่ละเอียดมากเลย
เป็นงานปั้นปูนสดล้วนๆ handmade ล้วนๆรับประกัน 100%
นี่นะ
ใช่เป็นงาน handmade
อาจารย์ถ้าอย่างนี้มันต้องมีแบบพิมพ์มาติด
คือไม่มีแบบพิมพ์ คือเราคิดยังไงเราจะอย่างภาพนี้ด้านหลังนี่เราเห็นใช่ไหม
ครับผม
จะเป็นจระเข้แต่ถ้าจระเข้ธรรมดามันก็ดูง่ายแล้วก็เสริมปีกเสริมอะไรเข้าไป
ใช่ไหมครับ
เป็นดอกบัวดูคล้ายแล้วก็คล้ายๆเห็นไหมคุณพร้อมพันธ์จะเป็นบัวสีเหล่า
ครับผม ใช่ไหมฮะ
ถ้าเราดูเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่อยากจะบอกเขาว่าให้เขาคิดพิจารณาดูเนี่ยมันก็จะเป็นบัว้สีเหล่า
เออ โอ ใช่ไหมฮะเพราะว่าแต่ละจุดนี่ก็จะมีความหมาย
ใช่ใช่ใช่มีความหมายใช่
นะฮะเป็นจินตนาการที่เรา ให้สอดคล้องกับพระพุทธศาสนา
ใช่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 
โอ้ครับผมมาดูทางด้านทิศตะวันตกบ้างครับสวยงามมาก
อ่า
ได้อาจารย์เดี๋ยวผมอยากจะให้ดูรอบๆเนี่ยฮะพระอาจารย์เนี่ยคือสวนยางเนี่ยของวัดเหรอฮะ
สวนยางนี่ก็เป็นของวัดนะสวนยางเนี่ยเป็
โอ้
นของวัด ซึ่งที่ตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
เราคิดว่า มันเป็นที่ชุ่มน้ำทีนี้ก็มีญาติโยมเขามาพระอาจารย์ปลูกยางไว้เผื่อว่าพอเป็นค่าใช้จ่ายทางวัด
นะฮะ โอ้
นี่แหละเรียกคือจุดประสงค์แล้วก็เป็นการปลูกป่าเข้าไปด้วยเสริมเข้าไปด้วย
ครับ ครับผมไม่หรอกตอนปฏิบัติธรรมเดือนธันวา
อ่า ไม่ที่นี่มีปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว20 ถึง 29 เมษาของทุกๆปี
ทุกปีนะฮะฤดูร้อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่จัดมาแล้ว21 ปี
อ๋อครับผมนี่ไป
เป็นงานปริวาสกรรมบวชชีพราหมณ์
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ใช้สถานที่ตรงนี้
ไม่จะใช้ข้างในเพราะว่ามันจะมีสถานที่
โอ้ยกว้างเหรอ
โอ้ประมาณ60 ไร่ที่วัดเนี่ย
วัดนี่นะ
ใช่ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยเห็นไหม
เพราะสถานที่ตรงทำอุโบสถเนี่ย
ครับร่มรื่นมาก
เนื้อที่ประมาณ7 ไร่
ครับสวยงาม
ประมาณ7 ไร่
พระอาจารย์เรามาดูทางทิศตะวันตกของอาคาร
ได้ได้
ของโบสถ์นะฮะสวยงามครับ โอ้โห
อุโบ หลังคานี่มุงด้วยไม้
อาจารย์ผมอยากจะดูยอดก่อนนั่น
โอ้ยอดเนี่ยก็คล้ายๆเราก็ปั้นส่วนมากอย่างเขาเรียกว่าช่อฟ้าใช่ไหม
ครับผม ครับ
ช่อฟ้าเนี่ยเราก็ ในแนวความคิดของเราเราก็เป็นรูป
อ่าฮะ
ถ้าธรรมดามันจะเป็นช่อฟ้าธรรมดาไม่มีลวดลายใช่ไหม
ครับผม
แล้วทีนี้เราก็มาเพิ่มลวดลายเข้าไปเพื่อความสวยงามนั่นแหละในจุดประสงค์
ครับ ครับผม ไอ้ตรงนั้นเขาเรียกอะไรฮะที่สูงๆกว่าเพื่อนที่
คล้ายๆว่าเราก็เรียกว่ายอดฉัตรหรือว่าคล้ายๆว่าเป็นเกศเปลวเพลิง
ยอดฉัตรนะฮะ ครับผมเดี๋ยวถามหน่อยทำไมอาจารย์เลือกเอาไม้มามุงครับ
คืออย่างนี้โยมพร้อมพันธ์คือในช่วงนั้นเนี่ยพระอาจารย์บอกตรงเลยคือไม่มีงบประมาณ ที่จะซื้อกระเบื้อง
โอ้
เพราะตอนนั้นนะงบประมาณประมาณ3 ล้าน
ครับ
ที่ต้องซื้อแปรกับกระเบื้อง
ครับ
แล้วที่บังเอิญว่าเราไม่ได้ไปตัดไม้ทำลายป่านะแต่ว่าบังเอิญว่า
ไม้
มีชาวบ้านน่ะเขาบุกรุกทำสวนยางในช่วงนั้น
โอ้
เขาก็เลยบอกว่าเอาถ้าพระอาจารย์จะทำไม้มุงหลังคาเอาอย่างนี้แล้วกันเขาจะบุกเบิกก็ถวายคนละต้น2 ต้น
ครับผม
ซึ่งเป็นไม้เต็งไม้ลังไม้แดง
ครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานเรา
ไม้ไหลนองตามน้ำโขงด้วย
ใช่ก็มี
อืมครับผม
เนี่ยก็คือจุดประสงค์ก็เลย
ก็เลย
ลดค่าใช้จ่ายลงมา
ครับผม
ก็เป็นหลังคาไม้
ถ้าหากว่าต่อไปก็ต้องเปลี่ยนนะอาจารย์
ใช่ใช่แต่ว่ายุคของเรานี่คิดว่า
<laughs> คงยัง
คงยัง
มาดู มุกทางตะวันตกบ้างนี่เป็นนางฟ้า
ตัวนี้เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราจะปั้นพญานาคเฉยๆใช่ไหม
ครับ
มันก็ดูแล้วไม่โดดเด่นเหมือนเดิมทีนี้อ่ะเราคิดยังไงเพื่อให้มันหลายมุมมองหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็มาปั้นสะเออพญานาค
ครับ
ให้กึ่งคนกึ่งนาค
เออ
เนี่ยในความแปลกในจุดนี้
ครับผมก็ให้ดูสวยงามไปด้วย
ใช่ใช่ดูสวยงามถ้าจะปั้นเฉพาะหัวพญานาค มันก็ซ้ำแบบ
ครับผม
ก็เลยปั้นซะ
อ้าวแล้วไม่เหมือนกันนะอาจารย์นี่คือนางฟ้าอันนี้เป็น
ไม่เหมือน ที่จริงแล้วเขาก็เรียกว่านาคีนาคานะ
ครับนาคีนาคา
เป็นนาคีนาคาใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวถามอาจารย์ปั้นเองว่าเนี่ย
งานตัวนี้เนี่ยจะมีเพื่อน
อ๋อ
มาช่วยปั้น แล้วก็เป็นพระด้วยแล้วก็เป็นทางพระอาจารย์ด้วยที่ช่วยกัน
โอ้ครับผมครับ อาจารย์คิดจะไปทำให้วัดอื่นบ้างไหมเนี่ย
มันไม่มีเวลาละโยมมันไม่มีเวลาแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะต่อไปหลังจากที่เรา คือมันมีสื่อต่างๆนำเสนอนะครับก็โด่งดังมากพออิตาพร้อมมาคราวนี้แหละอาจารย์เอ้ย
ใช่ นั่นแหละก็เป็นหน้าอนุโมทนาสาธุกับโยมพร้อม
<laughs> ผมเนี่ยตั้งใจมาที่นี่นี่ประมาณ
อ่า
4-5 เดือนไม่ได้มาเนี่ยเป็นบุญแล้วเกิดมาก็เจออาจารย์เลยไม่ต้องนิมนต์
ก็อนุโมทนาใช่ใช่ใช่
<laughs> อาจารย์ขึ้นไปดูข้างบน
ได้ได้
ข้างบนครับ นี่ผู้มีจิตศรัทธาพระอาจารย์ก็จะเขียนเอาไว้ครับคุณแม่สุมนทาคุณดนตรีศรีโสภานะครับบริจาค200,000นะฮะ โอ้ครับนี่สวยงามเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในครับกับพระอาจารย์ โอ้นะครับเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยท่านผู้ชมครับขอพรก่อนกับ พระพุทธรูปโบสถ์ประจำโบสถ์นะฮะพระอาจารย์ อันนี้ใครเป็นผู้ถวาย
องค์นี้เนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากวัดท่าซุง
วัดท่าซุงฮะ
วัดท่าซุงซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพรหมยาน
ครับ
หลวงปู่ฤาษีลิงดำ
โอ้
ท่านได้มอบหมายให้คณะลูกศิษย์ ให้มาสำรวจดูว่าอุโบสถทางภาคอีสาน มีหลังไหนไหมอยากจะเอา พระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ในอุโบสถซึ่งทางคณะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยก็ได้เห็นสถานที่แห่งนี้ก็เลยนำมาประดิษฐานไว้ตั้งแต่ปี
ครับ
2547
ครับผมครับสาธุ
เนี่ยความเป็นไปเป็นมา
อะไรท่านอาจารย์ที่นี้มาดูภาพ ตามผนังฝาเนี่ยนะฮะว่า แนวคิดที่ทำขึ้นมานี่อย่างไรครับอาจารย์
คืออย่างนี้คุณโยมพร้อมถ้าเราไปตามวัดต่างๆใช่ไหม ฝาผนังทุกที่ทุกแห่งเนี่ย มันจะไม่ต่างกัน หนึ่งจะมีภาพประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ซึ่งเราก็คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอด
ใช่
แล้วทีนี้ทางพระอาจารย์กับพระเนี่ย แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาจากม.สารคาม ใช้ระยะเวลาวาดปี6 เดือน วาดในอุโบสถหลังนี้
ปี6 เดือน
ปี6 เดือน ซึ่งเราก็จะไล่กันมาเป็นประเพณีฮีต12คอง14ของภาคอีสาน
ครับ
อย่างเนี่ยมีพระออกบิณฑบาตมีคณะสัตยาญาติโยมร่วมทำบุญ อย่างที่นี่นครพนมเราใช่ไหม ดังที่สุดก็คือพระธาตุประจำ
วันเกิด
วันเกิดเราก็มีเหมือนกัน
เมีย
เราก็วาดไว้ <laughs> เราวาดไว้เลยทั้งหมดเนี่ยมีครบหมดเลย7 พระธาตุใช่
<laughs> ไหน ใช่ไหมฮะอ๋อ
ก็ถือว่ามาที่นี่ก็ได้สักการะพระธาตุประจำวันเกิดเหมือนกัน
ครับผม
อย่างตรงกลางเนี่ยเราก็จะไล่ของพระธาตุพนมมา
ครับผม
เนี่ยมีครบทั้งหมดเลย 7 มีค้รบเลยตรงนี้เราก็เล็งเห็นว่าในจังหวัดของเรามีอะไรบ้างก็มีพระธาตุประจำวันเกิด
อ๋อ โอ ครับ เริ่มจากพระธาตุพนมพระธาตุเรนูพระธาตุ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ไล่มาเลยทั้งหมดเลย
ครบทั้ง7 องค์นะ
ครบทั้ง 7 องค์
ครับผม
ก็เนี่ย คือเราวาดง่ายๆแต่ดูให้สะอาดหูสะอาดตาดูเรียบง่าย
ครับ ครับผมครับ สวยงามข้างบนก็จะเป็นลายกระหนก
เป็นลายกระหนกแล้วก็ส่วนมากก็ คืองานในอุโบสถน่ะ ส่วนมากคือ 80% เป็นพระเขียน
ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นพระเขียน
ครับผม
ภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นพระเขียนแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาซึ่งเป็นฆราวาสญาติโยมจากม.สารคามมาเสริมในส่วนหนึ่ง
ครับ อาจารย์ผมเห็นแล้ว มาเป็นรูปต้นไม้แต่ก็เหมือนกับคนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
มันตรงนี้เนี่ยเราคิดในความคิดของเราเองอะแหละ
ครับผม
ในความคิดของเราเองว่าอยากสร้างภาพคือศิลปะให้มันแปลกใหม่ออกมา
<laughs> อ่าฮะ ครับผม
ในความคิดซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น หลวง
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ท่านไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ท่านบอกขอเนี่ยภาพ ผนังด้านนี้แหละเนี่ยช่วงนั้นแกมาจำพรรษา
ครับผม ฮะ
แกก็เลยบอกว่าผมจะขอฝากฝีมือไว้กับพระอาจารย์
โอ้ครับผม
ซึ่งมาบวชอยู่ที่นี่5 ปีแต่เดี๋ยวนี้ท่านก็ศึกษาลาเพศไปแล้ว
ครับ โอ้ครับผม
นี่เป็นด้านนี้เป็นเขาเรียกว่าหลวงพี่สอเดี๋ยวนี้แกก็ยังเขียนภาพอยู่
ครับผม ครับ มี ภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่ใช่ก็เทวทูตทั้งสี่
อ๋อ
มีเกิดมีแก่มีเก็บมีตายใช่ไหม
ครับผม
มีแก่ มีเก็บมีตาย
ครับ
แล้วก็เห็นสมณะ
ครับผม
เนี่ยก็แฝงไว้ด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
ส่วนประตูหน้าต่างของเราเนี่ยลายก็จะไม่ซ้ำนะคุณพร้อม
อ้าว ดู ดูดูเออดูดู
จะไม่ซ้ำสักประตู
ครับผม
อาจจะไม่ซ้ำ
ผมมาดูประตูดีกว่าเนี่ยประตูโอ้โห นี่แกะสลักด้วยมือนะเนี่ย
ใช่แกะสลักด้วยมือเป็นไม้มะค่าโมง
ครับผม
เป็นไม้มะค่าโมงซึ่งงานออกแบบทุกชิ้นเนี่ยอย่างเขียนแบบตัวนี้ก็เป็นพระเขียนเหมือนเดิม แต่ช่างเนี่ยเอามาจากอุบลราชธานี
แต่ไม่ฟัง ครับผม
กับเชียงใหม่ที่มาช่วยแกะ
ครับ
นั่นคือรายละเอียดต่างๆของอุโบสถหลังนี้
ครับ ท่านผู้ชมครับผมคิดว่าท่านได้เห็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองครับที่จริงมาดูของจริงนี่สวยงามเลยจริง สวยงามมากๆครับมาดูของจริงนี่สวยจริงๆครับผมไม่ทราบว่าจะพรรณนาอย่างไร
ตำบลหนองเทา
โดยเฉพาะอยู่ที่ตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนแห่งนี้นะฮะไม่นึกจริงๆว่าจะมีและมันก็เชื่อมโยงกับทางด้านชัยบุรีไม่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเมื่อมาที่ชัยบุรีแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มาที่ตำบลหนองเทาครับมาที่วัดพุทธนิมิตแห่งนี้นะฮะถ้ายังไงพระอาจารย์ครับอยากให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนญาติโยมมาชมว่าตรงนี้เป็นยังไงครับต้องเสียเงินเสียทองไหมหรือยังไงครับ
ก็คือก็เรียนเชิญเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่านแล้วก็ทั่วโลกเลยคือวัดพุทธนิมิตรบ้านหนองเทาตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมขอเรียนเชิญเจริญพรมาเที่ยวชมความสวยงามโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งอนุโมทนาสาธุเจริญพร
สาธุอาจารย์พิชัยเราจะเชื่อมโยงกับชัยบุรีของเรายังไง
ครับในส่วนของทางชัยบุรีนะครับซึ่งเป็นโครงการย้อนรอยพัฒนาเมืองชัยบุรีอยู่นั้นก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนผ่านมาทางนั้นผมก็ได้ ส่งต่อว่าถ้ามาชัยบุรีต้องวัดพุทธนิมิตนะพระอาจารย์ท่านยังหนุ่มแต่ท่านมีไฟแรงที่จะทำหลายคนถามว่าวัดร่องขุ่นใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> นี่คือวัดพุทธนิมิตนะก็อยากขอเชิญชวนท่าน มาชมนะ มาช่วยกันพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของนครพนมครับท่านครับ
ครับผมคุณยายมาแต่ไสเนาะขนาด
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดบ่
ค่ะ
อำเภออะไรเนาะขนาด
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองบ่
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เคยเห็นอยู่บ่แบบนี้นั่น
ก็เห็นในโทรทัศน์ค่ะ ก็เลยอยากมาเบิ่งนี่แหละค่ะ
โอ้บ่มาเบิ่งละงามบ่ยาย
งามค่ะ เป็นหน้าที่ เอ่อ
ร่มรื่นสวยงามนะยาย
ชื่นชมเนาะ
ค่ะวัดพุทธนิมิตรสวยงามค่ะต้องไปทางไหนก็มีแต่อัน
เนาะ ครับผม ครับผม
งาม
เห็นไม่มีสมซื่อเนาะปานเทวดาสั่
ค่ะ
<laughs> พุทธนิมิตสมชื่อเลยนะครับผมคิดว่าสิ่ง
งนี่เทวดาตัวจริง
ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเรามองไม่เห็นแต่ผมเชื่อมันเหลือเกินว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้อาจารย์นี้ได้มีพลังในการสร้างและสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นท่านอยากจะให้วัดนี้สวยงามต่อไปมาเที่ยวกันเยอะๆมาดูกันเยอะๆแล้วก็มาดูแล้วเนี่ย ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่อยู่ใกล้ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
อยู่ที่ตำบล
พนมฮะ
พระนอมนะฮะหรือจะเป็นเมืองเก่าที่ชัยบุรี
ชัยบุรีฮะ
นะวัด ยอดแก้ววัดศรีบุญเรืองวัดกลางและก็วัด
วัดไตรภูมิ
ไตรภูมินะฮะ และท่านเข้าไปในเมืองก็จะมีพญานาค
ครับ
พญานาคศรีสัตนานคราชจะมาบรรจุเรียบร้อยแล้วนะฮะในวันที่20มันก็จะมาแล้ว20 สิงหาครับ
อยู่ที่นครพนม
ครับผมครับและจะ
สวยมากครับ
ครับแล้วก็จะไป
เป็นพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับก็กำลังจะมาแล้วและท่านไปขอพรพระธาตุพนมก็ถือว่าเป็นสิริมงคลครับแต่ถ้ามาแล้วไม่ได้ไหว้พระธาตุประจำวันเกิดนะครับข้างบนนี้ก็มี
ใช่ข้างบนก็มีเรา
ครบหมดฮะ
<laughs> ครับผม
เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับของดีอยู่ที่บ้านเรามากันเยอะๆนะถ้ายังไงยังไงผมคิดว่าเนี่ยบรรดาพี่น้องที่อยู่ในบ้านเราต้องมาก่อนนะคนนครพนมต้องมาก่อนมาดูก่อนพอชาวบ้านชาวเมืองเขาถามจะได้รู้นะฮะอย่างบรรดาพี่น้องที่มากาฬสินธุ์เขายังมาเลยเพราะฉะนั้นคนนครพนมต้องมาดูของเราก่อนว่าดีไม่ดีอย่างไรครับเมื่อ
ถ้าพ่อพันธุ์จะลืมนะพระใหญ่อยู่ริมโขง
ครับยังมีใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะไปดูฮะเดี๋ยวเราจะไปดูครับถ้ายังไงขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
ยังมี อนุโมทนาสาธุนะอนุโมทนาสาธุ
ครับท่านผู้ชมครับเนื้อที่60 กว่าไร่เนี่ยฮะของวัดพุทธนิมิตนะฮะจะมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะครับ เป็นป่าไม้นานาพันธุ์ฮะ นักท่องเที่ยวมาจากไหนเอ่ย จังหวัดไหนครับ ยโสธร ป้าตัวไทยเมืองบังไฟนี่ อาจารย์พิชัยเนี่ยก็คนยโสธรแล้วนี่ ที่เมืองแห่งนี้เป็นคนยโสธรมาสร้างเมืองนะยายสมัยพระยอดเมืองขวางนี่มารบ ทหารที่มารบกับฝรั่งเศสคือมาจากยโสธร เพราะฉะนั้นณเวลานี้จะมีงานที่ยิ่งใหญ่ของชัยบุรีที่นี่นะ ห่างจากนี้ไปประมาณ3 โลเนี่ยนะคืองานบุญบั้งไฟใหญ่ที่สุดเพราะลูกหลานยโสธรอยู่ที่นี่นี่ไง ลูกหลานยโสธรตัวจริงนี่
ผมเป็นเหลนของเจ้าพะวอฮะ
อยู่คำเขื่อนแก้ว
ข้ามเขื่อนแก้ว
ผมเป็นคน
นี่คือหลังวัดครับต้นไม้ใหญ่ต้นเปลือยนะฮะสวยงามนะฮะแล้วก็อยู่ริมฝั่งโขงแล้วออกไปดูฝั่งโขงว่ามีอะไรบ้างที่นั่น นี่ไงครับท่านผู้ชมครับพระพุทธรูปที่สร้างอยู่ริมฝั่งโขงและพญานาคนี่สวยงามจริงๆ ขณะนี้กำลังก่อสร้างนะเรียกว่าเปิดปล่องพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลครับเพราะว่าตรงกันข้ามกันเนี่ยนะครับ ที่พระพุทธรูปหันหน้าออกไปนี่ก็คือน้ำโขง น้ำโขงช่วงนี้จะแคบนิดนึง สวยงามครับตรงนี้ครับสวยงามมาก ครับท่านผู้ชมครับสวยงามแล้วก็เป็นบุญตาเหลือเกินครับที่มีโอกาสได้มาดู แล้วก็พญานาคที่กำลังจะก่อสร้างนี่ผมว่าสวยงามจริงๆครับ คิดว่าเราน่าจะถอดแบบตรงนี้ไปสร้างที่ ชัยบุรีนะครับ ซึ่งเรากำลังหารือกันอยู่ว่าจะสร้างพญานาคเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ท่าน เพ็งเพ็งยังชุกนะครับ ที่ เป็นเสด็จอาของเจ้าชายจิกมี่แห่งปูตานที่ท่านเสด็จมาที่ชัยบุรีนะครับใช่ไงสวยงามครับท่านผู้ชมครับนี่คือในวัดพุทธนิมิตรนะฮะท่านไปดูโบสถ์ที่สวยงามแล้วมานมัสการพระพุทธรูปใหญ่ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะฮะอันนี้เป็นประเพณีหนึ่งที่มีความเชื่อว่าสร้างพระพุทธรูปหน้าน้ำโขงนี่เป็นการเปิดปล่องพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ถ้าอย่างไงอย่าลืมมาครับต้องมาให้ได้นะพี่น้องชาวนครพนมต้องมาก่อนครับก่อนที่จะให้คนอื่นมา แล้วไปเล่าสู่คนอื่นฟังให้มาที่นี่เยอะๆครับไม่ต้องเสียสตังค์ใดๆทั้งสิ้น สถานที่โอ้โหร่มเย็นนะครับ ที่นี่สะอาดสะอาดแล้วก็ ร่มรื่นอย่างมากต้นไม้ใหญ่นะฮะสวยงามจริงๆครับ